สิบสี่ ลบ หกจุดสามเจ็ด นะคะ จะเห็นว่า สิบสี่ ตรงนี้เป็นจำนวนนับนะคะ โดยที่ตัวลบเนี่ยเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ฉะนั้นเราจะทำ สิบสี่ ให้เป็นทศนิยมนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ เอา สิบสี่ มานะคะ ใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปสองตัว ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เราก็ตั้งลบเลยค่ะ เป็น สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ลบ หกจุดสามเจ็ด สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ กับ สิบสี่ เนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ ก็คือจำนวนนับเนี่ยสามารถใส่จุดและก็เติมศูนย์ได้เลย นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลบกันเลยนะคะ ศูนย์ ลบเจ็ดก็ไม่ได้ อ่ะ ยืมก็ไม่มีให้ยืมนะคะ ก็มายืมต่อไปเรื่อยๆ สี่ถูกยืมไปเหลือสามนะคะ ยืมมาสิบ ถูกยืมไปอีกหนึ่งเหลือเก้า ตรงนี้ก็เป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสามนะคะ เก้าลบสามเป็นหก เจอจุดใส่จุดนะคะ อ่ะ ตรงนี้เหลือสามเนาะ สามก็ลบหกไม่ได้อีกแหละ ก็ทำการยืมมานะคะ เป็น สิบสาม สิบสามลบหกเหลือเจ็ดนั่นเองนะคะ